ครับสวัสดีครับ ช่องอีสานบ้านเฮาใจเกินร้อยนะครับ ก็จะมานำเสนอเมนูนะครับ มื้อนี้ เฮาสิแกงเห็ดขอนครับ มื้อนี้ได้มาสองอย่างครับ ได้เห็ดขอนมาสองอย่างนะครับผม คนอีสานมักแกงนะครับวัตถุดิบก็มีเห็ดขอนนะครับ เห็ดขอนขาวนะครับสองชนิดครับ อันนี้ก็สิ เป็นนะครับ น้ำย่านางครับ ซื้อมา จากตลาดนะครับคั้นมาเรียบร้อยนะครับ มีพริกน้อยบ้านเฮานะครับผักอีตู่ ผักแมงลักนะครับ ตะไคร้นะครับเตรียมการ อันนี้ก็พริกน้อยนะครับเฮาก็สิตำนะครับ พริกนะครับ คันแกงนี่ต้องมีพริกครับสำคัญว่าแกงของอีสาน ครับวัตถุดิบนะครับอันนี้ก็เตรียมแล้วครับหม้อครับ ครับผม ครับตั้งไฟเลยครับผมแล้วก็เอาน้ำยานางลงหม้อเลยครับ ครับลงใส่น้ำยานางลงไปนะครับ กล้องก็จะเกินนี้ครับเพราะว่าจับกล้อง ทำงานผู้เดียวครับมื้อนี้ นะครับใส่ไข่ลงไปนะครับ ไข่ที่เราทุบแล้วนะครับใส่ลงไป ครับติดตามด้วย ครับพริกครับ พริกหน่อยครับ ครับใส่ลงหม้อไปเลยครับ น้ำมาล้าง ครกจักหน่อยครับ พริกเราก็เทลงหม้อนะครับ ช่วงนี้เราก็รอจนน้ำเดือดนะครับ รอให้น้ำเดือดเราก็เอาเห็ดลงเลยนะครับ แกงเห็ดขอนครับมื้อนี้ครับ เมนูอาหารอีสานบ้านเราครับ ที่เฮ็ดกินเป็นประจำนะครับ ครับ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับ ช่วงนี้ครับ อีกหน่อยเราก็สิเอาเห็ดลงนะครับ ครับวัตถุดิบครับ เห็ดเฮาครับ ครับ หยอดเกลือลงจักหน่อยครับ เกลือครับ หน่อยหนึ่งครับ เพื่อความนัวครับ ของ แกงเห็ดขอน นะครับ <coughs> ช่วงนี้นะครับโรค โควิดกำลังระบาดนะครับเราก็ต้องเฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ้านนะครับ ตามสถานการณ์บ้านเมืองไปนะครับ ครับน้ำมันเดือดแล้วครับ ครับน้ำเดือดแล้วเราก็เทเห็ดลงครับ เทเห็ดลงไปเลยนะครับ เราก็ เอาทัพพีคนจักหน่อยนะครับให้เห็ดมันลงนะครับ นะครับ เมนูนี้ตั้งแต่สมัย โบราณเลยครับ สืบทอดมาจาก บรรพบุรุษบ้านเราเลยนะครับ ครับรอให้น้ำมันเดือดครับให้เห็ดมันสุกนะครับเราก็สิ เติม เอ่อพระเอกลงไปครับ คือ ปลาแดกนะครับน้ำปลาแดก ซึ่งถ้าภาคกลางเขาเจ้าเอิ้นว่าน้ำปลาร้านะครับ จักหน่อยนะครับ ให้น้ำมันเดือดครับ ครับก็ต้มไปเรื่อยครับจะประมาณจักสิบนาทีนะครับให้เห็ดมันสุกก่อนนะครับเราจะมาติดตาม ต่อนะครับผม นี่ครับหลังจากเห็ดเริ่มสุกแล้วนี่ครับพระเอกครับ ขาดขาดบ่ได้ครับปลาแดกครับ สดๆเลยครับปลาแดก เป็นตอนเป็นต้นครับตัวงามๆนะครับ ปลาแดกเฮ็ดเองครับ ปลาแดกเฮ็ดเองนะครับ แล้วเราก็จะใส่ลงไปในหม้อนะครับ หลังจาก เห็ดเริ่มสุกนะครับ คันเราบ่ใส่ปลาแดกมันสิบ่นัวนะครับ นี่ครับพริกนี่ครับเป็นลูกโดดนะครับ หม้อกำลังเดือดเลยครับผม หอมตะไนเลยครับ นี่เราก็จะใส่พริกลงไปครับ นี่ครับ น้ำปลาแดกครับ ใส่ตอนลงไปนำครับมันจั่งนัวครับนี่ครับตอนมันครับ ไปละลายเลยครับ กรอง น้ำจักหน่อยครับ คนๆครับให้ ปลามันละลายเลยครับมันเหลือแต่กระดูกเลยครับ น้ำนัวของ น้ำปลาร้ามันก็สิออกครับ ครับเมนูอาหารพื้นบ้านครับหาเฮ็ดกินง่ายๆนะครับ อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านนะครับเมนูนี้ ครับคั่วให้ มันออกเลยครับให้มันเหลือแต่กระดูกเลยครับน้ำตัวปลาร้าในเราปลาแดกเรานะครับ หอมตะไนครับน้อง เราใส่ พระเอกลงไปแล้วนะครับปลาแดกปลาร้าลงไปแล้ว ครับนี่ครับเพื่อความนัวครับ อาหารคนอีสานครับของแท้เลยครับ คำว่าแกงของอีสานต้องมีปลาแดกครับ หม้อเดือดแล้วครับ ลูกโดดลงไปครับบัดนี้ครับ พริกครับลูกโดดครับ ไปคนอีสานเขาเอิ้นลูกโดดครับพริก ใส่เข้าไปหน่วยเดียวกระโดดเลยครับ เผ็ดครับ ครับ เอานิดจักหน่อยครับ ผงนัวครับ ใส่ผงนัวจักหน่อยครับ เพื่อความแซ่บนะครับ โอ้ หอมหอมหอมครับ หอมแต่ใน รับประกันความแซ่บเลยครับ ครับ เติม น้ำปลาจักหน่อยครับ พอมันหอมครับ ชิมรสชาติจักหน่อยครับ เป็นจั่งใด สุดยอดเลยครับ อีกอย่างเดียวครับ เห็ดก็สุกแล้ว ครับ อย่างสุดท้ายครับ ใส่ได้หลายครับนี่ครับ ผักอีตู่ครับ ใบแมงลัก ใส่ลงไปเลยครับ หอมครับ นี่ครับ อย่างหอมเลยครับผักอีตู่ นี่ครับ ครับขอบคุณนะครับสำหรับ ช่องอีสานบ้านเฮาใจเกินร้อยนะครับสำหรับผู้ติดตามคลิปนะครับแล้วก็โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ